สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกกันฟรีๆสดใหม่วันต่อวันสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น4สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรองที่2บวกหลักร้อยรองที่2หลักหน่วยรองที่1บวกหลักพันรองที่3หลัก10รองที่2บวกหลักพันรองที่2และหลัก10รองที่3บวกหลัก10รองที่1ค่ะก็จะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดจะเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น17คูณ30ค่ะเท่ากับ510หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ6คูณ59ค่ะเท่ากับ354หลักพันไม่มีใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ99คูณ95ค่ะเท่ากับ9405เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น5 4 0 1 3และ9ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น3บวก3เท่ากับ6 0บวก9เท่ากับ9 1บวก0เท่ากับ1และ0บวก1เท่ากับ1ค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น0510 0354 9405 5401 4194 6911และ0139ค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ5401และ6911ค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกกันฟรีๆรู้ก่อนออกในงวดที่15กุมภาพันธ์2568ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น69คูณ11ค่ะเท่ากับ759หลักพันที่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ22คูณ73เท่ากับ1606 54คูณ1เท่ากับ54หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น7 1 4 6 0 9และ5ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น6บวก6เท่ากับ12ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข2ค่ะ9บวก0เท่ากับ9 0บวก1เท่ากับ1และ5บวก5เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น0759 1606 0054 7146 6095 2910 และ 5720 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย